โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการ First Play Game TV วันนี้เราจะมาเล่น Super Smash กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็อยากรีวิวกับผมด้วยครับ คือบุญทุ่ม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับผมเป็นคนพันมวยนะครับ
โอเค ไม่ใช่จอห์นซีน่านะ
ใช่ผมชื่ออาดัมอาดัมไม่ใช่อา
โอเค น้องของผมก็จะมาเล่นด้วยนะครับ เล่นนำตัวเลยครับ อ้าว เงียบ
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเล่นในโหมดโปเกมอนกันนะครับ
โอเคมาแล้ว โอเค ผมเป็นพิกาชูครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอฝึกแป๊บนึงผมยังไม่ได้เล่น YouTube นาน
Few moments later.
โอเคสู้กันได้หรือยังครับ
พร้อมยัง ได้เลย ยูฮู ปุ้ม
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแอนมันมีพลังจังวะ เพื่อเจอหางขาดเพื่อ กายฟ้ามหาปลัย เฮ้ยเดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อน จ้าเบ้เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมันโกคู
80 วินาที
ขอคืนเมื่อตะกี้ด้วยนะ
ยังไม่ตาย
อุ้ยถ้าพี่ฝนไม่ชนนี่กระเด็นไปไกลแล้วนะเนี่ยบางอาจนะ
เฮ้ย
จ้า โอ้ แล้วมันอะไร จะเอาเหรอจะเอาเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอชาร์จพลังแป๊บอย่าเพิ่งขอชาร์จพลังก่อน
เฮ้ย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 ลูควาริโอ
อุ้ย รู้
เอาแล้วไง
เฮ้ยเอาแล้วไงมันไง
เฮ้ย
จ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เลย
เดี๋ยวก่อนได้ไหม ระเบิดพลังเอาไม่โดนใครสักคนเลย
บุญทุ่มครับขอพูดคำหยาบห้ามพูดคำหยาบครับ
โอเค ครับผม
YouTube อาจจะเป็นลิขสิทธิ์อะไรก็ได้เหมือน
โอ้ ไม
เย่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 ปราบแดนมังกรด้วย
่
Ender Dragon เหรือไม่ใช่
ตอนนี้ผมได้สิ้นใจไปแล้วนะครับ
อย่าเข้ามาไหม เอ้ยเพกาซู
เดี๋ยว
เพกาซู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 
ตาย ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวเฮ้ยข้าไม่ตายข้าไม่ตายแย่แล้ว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 เอา
ไม่โดน
เอ้ย โอ้โหความทำไมเออไม่ใช่ความข้าม
จัดการมันเลยลูกคาริโอ
เอ้ยนี่
จัดการมัน เอ้ยเมื่อไหร่จะตายกันเนี่ย
เออ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป headshot เลยพี่เน็ต
อ้าวเฮ้ยมาสะท้อน ในที่สุดคุณเน็ตก็ชนะไปแล้ว